สะอาดหน้าบ่มีน้องขอสาดนี้ได้บ่นโอ้อายขอห้องจักใจขั้นเป็นไปได้อย่าทิมกันเด้อฮัลโหลบุงซูสบายดีมือเพื่อนทุกคนวันนี้ท่านหมออนงสิมาเห็ดนี้ทุกคนปลาเมือนึ้อมากหนาวทุกคนเมือกไข่นึ้อมากหนาวทุกคนนะมาเลยทุกคนมาแซ่บมนันวนเหมือนกันทุกคนมามามากันอึมหมดกันเห็ดน้ำ น้ำชิมลาบกันลาดก่อนเนาะทุกคนนี่ทุกคนมะเผ็ดมาเป็นจานทุกคนก่อนนึ่มงมันอ๋อเป็ดสะกอนทุกคนเผ็ดเป็ดส้มๆนี่ทุกคนมันแซ่บๆซสะใจนี่อัน,นกระเทียมอันนี้กระเทียมเผ็ดสะกําหนึ่งเลยทุกคนอันนี้เผ็ดขิโน่่น มือนี้คือบุ๋มย่ังไรทุกคนตะเบอรไข่อันนึงมะนาวบุ๋มยังไรทุกคนมือนี้นะจิบจิ <c oughs> บอุ้งเมื่อกี้นี่ใส่นัวราชาสุรสดมักมักหนอกระใสได้ไร่ด้วทุกคน <c oughs> กน้ำตาลทุกคนน้ำตาล <c oughs> ถ้ามาก็ใส่พอมักก็ตบบ้องใส่ด้วทุกคนแล้วเต้ตั้มปะเนี่ยนึงหนหม้อเลยทุกคนเเน,นี่นนหมอ้อฝุดบวยบวยบอยบ,อยบ,อยบอยนยบอกทุกคนไอ้อ,อกวนๆนึน <c oughs> น่งในหม้อสุก,กี้หม้อซึง O que é está ออกหวนหวนทุกคนนี่วน่าหอบกระปลาใส่เลยปลาถ้ากระซื้อมาทุกคนไข่ก,ก่อนตามสไตล์ท้านองอันงเด้ทุกคนน้ำปลา ตมักไรกับสาไลสาไรกันอีเค็มทุกคนอันนี้น้ำกระเทียมดองอันนี้กระเทียมดองทุกคนเอ็นบอกอันนี้น้ำกระเทียมดองด้วยทุกคนใส่ลงไปนิดน,นึง เคียมซาเดย์นั่น,นึองนอ้คาดบรลเลยก็คือน้ำปลาเด็ดตำนัวอร่อยทั่วไทยอันนี้อร่อยนัวทั่วลราข้อไอ้เผ็ดสหรัฐค,คือเก่าทุกคนผมได้โฆษณาเด้อก้องต้องคอนเซ็ตเท่ ใส่ลงไปอีกใส่นิดนึง่งหอมๆคาดบะไรก็คือมักนาวนะทุกคนปลาเนึ้อมักนาวเออปลาเนึ้อมักนาวมึ๊กไข่นึ้อมักนาวทุกคนก็ต้องมีมักนาวนะทุกคนลงหน้าลงล่างเลยนี่เนี่ยบีบเข้าไปทุกคน สใส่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 ด้านหนด้วทุกคนชิมกันอืมสดยอดคันซีเบิ้งคันบุซเซ็ตคันบะโพอเนี้ยเหอกอคเอาใส่รถทุกคน มีผักหอมผักหอมซาเดะคุกคนเจัดเรียงหน้ามันทุกคนอันนี้เมากมะนาวยองไส้เป็นอันมึกไข่นึ่งมะนาวนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นแล้วแล้วทุกคนบวมียังยากพวกินนะ <c oughs> นี่เฮดเฮดอันน้องพายกินเป็นปกาเข้ากฟ้องทุกคน จิ้มเขาเอามาราดกันเลยทุกคนปลาเนื้อมากหนาวสุดๆหอนๆเลยทุกคนมาทุกคนมามาแซ็บมานวนกันนะนั่นงาสแซบบันี่กินคาร์โม่เลยทุกคน บัวเปนปลาบัวเปนปลานึ้อมักหนาวเด้อทุกคนมึกไข่นึ้อมักหนาวเด้อในเด้อผิดบัตรถือมาทุกคนมามาแซ่บมานเหมกันทุกคนมาไฟก็ออกไฟก็ฮหอนเทหอนว่าทุกคนไหมเห็นไหมไหมทุกคนมา,มาแซ่บมานเหมกันมาทุกคนมากินขา้าวกินกับอันขาน้าวเหนียวทุกคนมาคาดบัได้กินกินละลาคือสีแซ่บทอง ชิมก่อนทานบนนี้จัดทีน่ะทุกคนเบิ้งนี้ก่อนนะ Ahí man นี่พังพ่อม กระเทียมกระเทียมดอง ทาแบบเบิ้งไข่ปลาหมึกใครทุกคนไข่ทักทักไข่ทักลักทะลวง I hey mean, have a muck. Ni kalem pi Enak pun Đây thưa con tất cả khăn hát Cô cầm xem Nước mực Mực hay น,นี่ไครมัม้มากินน้ำกันด้วยทุกคนมาสักมันหน่อยกันอันนี้กระเทียมดอง 开门。 โตแบบไงทุกคนอันนี้ใครมาได้เนี่ยอืมหืมือหม,ม,ม,มดแล้วเลย บังไค่มัน Sao nháy nháy xong xăm tổ cái im nào thôi không Khai chìm Khai chìm Mừng khai mình ซ้ำคำนี้ทุกคนสิไปละค่อยนะค่อย นี้ก็ลืมฟักกว่าไหร่กว่แสด้วยแล้วทุกคนพักสิเสรกว่แสบกว่แสก็แล้ว่าแสดวันนี้เข้ารับปกีกกว่าทุกคนมาพอกันใหม่โอร่ววบ๊าย <c oughs> <Bye. c oughs>